สวัสดีเจ้า ต้อมกิ๋นแซ่บมาแล้วเจ้า วันนี้ต้อมจะจวนเปื้อนๆ ปี้ๆ น้องๆ แม่ๆ มากิ๋นตำขนมเส้นใส่แซลมอน ตำซั่วขนมจีนใส่แซลมอนนะคะทุกคน ขนมจีนต้อมอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมค่ะทุกคน นี่ วันนี้จะมาในเวอร์ชั่นกำเมืองนะเจ้า อู้กำเมืองบ้านเฮา ผักกับของต้อมมีนักขนาดเลย มีผักหล้าไซส์มาเรียบร้อยแล้ว ผักสลัดตี้ปลูกคนเดียว ถั่วฝักยาวนี่ก็ปลูกคนเดียว ผักไชยาปลูกคนเดียวเจ้า ค้างก้าหอมแขกนี่ซื้อมาเนาะ เฮามาจิมกั๋นเลยเจ้า ขนมเส้น เส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมเจ้า กิ๋นกับแซลมอน เอาแซลมอนจุ่มน้ำตำส้มเหียกำเจ้า อืม ตี๋นใหญ่ขนาด อืม อืม เหมาะขนาด วันนี้น้ำตำส้มน้อย อืม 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 เอาขนมเส้นปันกับแคบหมูเลยเนาะ กำใหญ่ขนาดเจ้า อืม ผักไชยาหรือว่าผักผงชูรสเจ้า หวานอร่อย อืม อืม หวาน อืม สองตี๋นเลยเจ้า แซลมอนสดๆ เอาน้ำตำขนมเส้นราดลงไปเลย อืม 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 วันนี้กิ๋นแซลมอนแบบสะใจ๋เลยเจ้า อืม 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 ตี๋นใหญ่ๆ เลยเจ้า อืม อืม ผักละกับต๋ำส้มนี่เปิงกั๋นขนาดนะเจ้า ผักละดิบเนาะ ใผบ่มักดิบก็ลวกเอาก็ได้นะ ผักสลัดตี้ต้อมปลูกคนเดียวงามๆ เลยเจ้า อืม ครัวประทีปไซผักละหื้อ มันเป๋นผักละแบบมีหนามเจ้า มันกิ๋นยากเนาะ ไซมาก็กิ๋นง่ายดี อืม ผักไชยาลวกลำขนาดเลยเจ้า อืม หวาน มะเขือส้ม อืม หวาน หอมแขก ลำนะเจ้า แต่ว่าบางเตื้อก็ขิวเนาะ ต้อมชอบกินเจ้า แต่ว่าต้องแปรงฟันแล้วก็บ้วนปากดีๆ เนาะ กลิ่นแฮงขนาด อืม หวาน วันนี้ก็อิ่มแล้วนะเจ้าทุกคน ต้อมขอฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ กดไลก์ กดแชร์หื้อต้อมตวยนะเจ้า ต้อมอู้อะหยัง กิ๋นอะหยังตี้มูมมาม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ ณ ตี้นี้ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไว้เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า